เอาเลิกผีคนผูกคอตายแถวบ้านแถวบ้านผมดีกว่า
เคยเล่าไปแล้วยัง
ยังยังยังเลยเพราะว่าเพิ่งเกิดมาเมื่อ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 กี่เมื่อกี่อันนี้เอง
กี่วันนะ
เมื่อกี้เพิ่งเดือนที่แล้วนี่เอง
อ๋อเดือนที่แล้วเองนะเออ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเหมือนอากงเฉินเคยเล่าเรื่องผีอะไรไม่รู้ก็น่ากลัวน่ากลัวแต่นั้นเกิดมานานแล้ว เรื่องต่อไป
อันนี้เพิ่งเกิดนี่เพิ่งเกิดเพราะว่าเป็นญาติตัวเอง
อากงเฉิน
เป็นญาติพี่น้องแค่อันอ่า
จะมาเล่าเรื่องผี
ก็ ก็เนาะเพราะว่าวัน ปกติอย่างเงี้ยเขาก็มาเขามาเป็นสะใภ้อย่างงี้ใช่ไหมเขาก็มาเป็นสะใภ้คนเอ่อแถวบ้านเนี่ยแหละก็คือลูกพี่ลูกน้องเขาที่แหละก็รู้จักกันอย่างเงี้ย
อืม อย่าเพิ่งเพิ่งคนนี้เป็นอะไรกับมงอากงตีไหมหรือว่าแค่คนรู้จัก
แล้วก็มี เป็นสะใภ้เขามาเป็นสะใภ้เหมือนเหมือนน้าน้าสะใภ้หรืออย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
คนเนี้ย ห้าสิบเจ็ดแล้ว
โอ้เยอะแล้วและอ่ะเล่าเล่า
อายุห้าสิบเจ็ดแล้วคราวเนี้ยวันปกติเนี่ยเราก็ก็เห็นเขาออกมาซื้อข้าวแกงผมประจำใช่ไหม
อืม
ก็เหมือนเขามาขายของเขาก็มาซื้อปกติบางทีเช้ามาเขาก็จะบอกว่า เออช่วยสั่งกาแฟแถวบ้านทีหนึ่งเงี้ยเออก่อนที่จะไปทำงานอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้ววันนั้นอะเหมือนมันผิดสังเกตคือว่า ตีห้าก็แล้วอะไรก็แล้วคือ ก็ไม่ได้ยินเสียงเขามา
ไม่มา อื
ไม่มา
ม
เออก็ไม่มาเลยเลยแต่ พอ อ่ะพออ่ะพระใส่บาตรเสร็จเสร็จ อันนี้เราก็พี่สังเกตอีกว่าทำไมเขาไม่มาทำไมเขาไม่มีเสียงเขาทุกที่ปกติเขาจะออกมามาหน้าบ้านเขาก็ไม่ออก
อืม
จนกระทั่งเจ็ดโมงเช้า
ครับ
อ่าก็เขาก็อ่าลูกพี่ลูกน้องก็อีกคนนึงก็เป็นหลานนี่แหละ เขามาเอามามาเยี่ยมเนี่ยแหละมามารับไปทำงานอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยพี่สังเกตว่าเขาก็เลยขึ้นไปดูข้างบนบนบ้านเขาชั้นสองนั่นแหละ
อืม
พอเดินขึ้นไปอ่ะแล้วก็เรียกทำไมไม่โทรศัพท์ก็ไม่รับอะไรไม่รับเขา เขาขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
ไปพอดีแล้วก็ก็เดินขึ้นไปดูเขาผูกคอ
เฮ้ย
ตรงคืนพอดีเลย
เฮ้ย เขาผูกนานหรือยัง
เขาผูกคอตรงคืน ก็มันไม่ได้นานเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งจะนี่เองเพิ่งจะจัดงานศพไปไม่ไม่นี้เองเพิ่งเผาเสร็จไม่ไม่เท่าไหร่นี่เอง
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนไปเจอเขาตายนานหรือยัง
มันน่าจะผูกประมาณตีห้ากว่าๆนี่แหละเพราะว่าปกติอ่ะเพราะว่า ชุดที่เขาใส่ไปเนี่ยคือชุดทำงานของวันเมื่อวันของวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยแหละ คือเขาไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะทั้งวันทั้งคืนนะเหมือนเขานอนคิดอะไรแบบเงี้ย แล้วเราไปเจอหนังสือพอดีคอดีเขาเขียนหนังสือถึงลูกเขาเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินอะไรก็ประมาณเนี้ย อืมประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็พอพอเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนที่เราไปเจอเนี่ยตัวมันกำลังแบบมันยังไม่ได้แข็งแข็งแข็งไง
อืม
อาจารย์โชค
อืม
ใช่
อือฮึ
พอพอไปเจอเนี่ยก็คือสภาพเขาผูกคอลิ้นจุกปากเรียบร้อยแล้วอะ
ครับ
แล้วข้างบนเนี่ยข้างบนบ้านเขาเนี่ยมัน
แต่ลิ้นลิ้นยังไม่ห้อยลงมาใช่ไหม
ไม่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 มันจุกมันจุกแค่เนี่ย
อืมเพราะว่าถ้าเกิดตายนานๆเนี่ยลิ้นมันอาจจะห้อยยืดออกมาเลยนะ
อืม
ถ้าตายนานนะ
เนี่ยแต่เนี้ยมันน่าน่าจะแบบน่าจะไม่กี่ชั่วโมงอะที่ผ่านมานี่แหละ
อืม
เหมือนเขามานั่งเหมือนคนเหมือนพี่พี่เขยพี่พี่พี่คนโตเขาเนี่ยแหละ อ่ามาดูมาเจอตอนที่เขามานั่งกินกาแฟแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
อืม
เออมาพูดแล้วเขาก็พอเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นแล้วพอเขาก็เข้าไปในบ้านอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ล้างจานปกติเขาก็จะออกมาล้างจุ้งล้างจานอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยมันพี่สังเกตว่าทำไมเขาไม่ล้างจุ้งล้างจานอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยขึ้นไปดูนี่เขาผูกคอเสร็จอะไรอย่างเงี้ย แล้วข้างบนบ้านเขาว่า มันมีอยู่มันมีเป็นห้องพระ
อืม
เป็นห้องพระโถงใหญ่ห้องหนึ่งแล้วก็จะมีห้องเล็กๆเนี่ยเขาไปผูกตรงห้องเล็กๆเนี่ย
ครับ
นั่นแหละพอนั้นก็ไปเจอหนังสือเขียนเขาก็เขียนลาลูกเขาเนี่ยแหละแล้วก็พอเจอเสร็จก็ทุกคนก็แบบตกใจไงก็คือทุกคนตกใจหมดเลยอย่าง
อื
เงี้ย
ม
ภายในในระหว่างจัดงานเนี่ยเขาก็เห็นนะเขาเห็นเขามาร้องห่มร้องไห้แต่ละอ่า
ครับ
บนบ้านที่เขาเสียชีวิตนั่นแหละเออ
อืม
เขาก็ไปเชิญนิมนต์พระมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยแล้วเขาระบายเขียนอะไรแบบบอกความในใจนะทำไมเขาถึงคิดสั้นลาโลกเพราะอะไร
มา เขา เกี่ยวกับหนี้สินอาจารย์โชค
อ๋อนี่นี่อ่ะ
หนี้สินแค่ห้าหมื่นเอง
อืม
เหมือนเขามีแรงผลักกดดันจากอ่าพี่พี่ของของทางสามีเขาอะ
อือหือ
เขากดดันเหมือนเขากดดันคือเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันไม่เห็นความดีอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันเขาเขาคงคิดมาหลายวันแล้วเรื่องพวก ความจริง
อืม
เขาน่าจะคิดอะไรถ้าถ้าเขาไม่ได้คิดเนี่ยเขาคงไม่กล้าทำแบบนี้ไง
น้อยใจ
ใช่ พอหลังจากที่นั่นเสร็จแล้วเสร็จเงี้ย
ครับ
ในระหว่างห้าวันเนี่ยก็เจอคนมาร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้นทั้งหมด อย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้พอดีหลานหลานของทางเขาเขามาที่สุพรรณมาเงี้ย วันนั้นเขาใส่ปู่ท้าวเวสสุวรรณเขาก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม
อืม
พอเขาอาบตอนอาบน้ำอะไรเสร็จเงี้ยเขาพอปู่ท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วเขาก็ เหมือนเขามาสิงอย่างเงี้ยสิงร่างเงี้ยเขาก็มาร้องห่มร้องไห้เขาบอกว่า
ครับ ครับ
เขา คิดผิดไปเขาพูดอย่างเงี้ยนะเขาคิดผิดไป
อืม
เนี่ยเขาต้องขอโทษเขาบอกเขาขอโทษทุกคนขออโหสิกรรมทุกคนอย่างเงี้ยที่เขาไม่ได้บอกใครหรือว่าเขาอย่างเงี้ย
ครับ
พอเขายกโทษอะไรเสร็จเขาก็ออกจากหลานเขาเสร็จแล้วเขาก็นั่นแหละพอหลังจากนั้นที่พิธีเสร็จอะไรเสร็จก็ ก็ไม่มีคน ไม่ค่อยมีเจอมาเจออีกทีคือช่วงเด็กๆอ่ะเด็กๆที่เป็นลูกหลานอย่างเงี้ย
อืม
วันนั้นหลานพวกผมเลยก็เดิน มาเข้าบ้านปกติอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคราวนี้หลานผมเห็นเด็กเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวยืนกลางบ้านไงตกใจหลานผมตกใจวิ่งมาที่บ้านอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยเชื่อว่าในระหว่างพวกเนี้ยเขายังยังอยู่ที่บริเวณจนกว่าครบร้อยวันแล้วเขาถึงจะไปอย่างเงี้ย
อื
แต่วันที่เขา
ม
เผาวันที่เขาเผาเขานะมันเกิด ฝนฟ้าตกอย่างเงี้ยเออ
อืม
ตาม มันเป็นสิ่งที่เออเขาคงอาจจะไปดีหรือไม่ดีมันก็คือขึ้นอยู่กับกรรมเวรเขานะใช่ปะล่ะแต่การที่เรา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 ผูกคอตัวเองเงี้ย
อืม
มันมันเป็นกรรมหนักของเราอยู่แล้วเพราะว่ามันมันมัน มันไม่ไม่รู้มันจะได้เกิดมาในในในอีกบ้างไม่รู้ นั่นก็คือกรรมของเขาที่เขาทำมานั่นแหละแต่เขาก็คงจะ สิ้นบุญวันพระพอดีแหละวันนั้นที่เขาคือทำคือวันพระพอดีไงอาจารย์โชค
อื ม ครับ และเขาได้เป็นวิญญาณมาโผล่มาปรากฏหลอกใครให้ใครเห็นนอกจากหลานเขาใช่ไหมหลานเขาที่เห็นกลางห้องชุดขาวใช่ไหม
ไม่ไม่นะ มีแต่ลูกหลาน ลูกหลานอย่างเดียวที่ที่ที่แบบอย่างหลานผมเนี่ยหลานผมเนี่ยปกติหลานผมก็เดินไปเอา
เขาเห็น หลานหลานคนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
มา อยู่ปสอง
อืมยังเด็กอยู่ประมาณสิบอ่าประมาณแปดขวบเจ็ดเก้าขวบ
ใช่เพราะวันนั้นมันเดินมันเดินไปเดินไปแล้วมันก็บอกว่ามันมันบอกว่ามันตกใจมันบอกว่า มันมันวิ่งมามันบอกว่าทำทำไมมันนะตกใจมันบอกว่ามันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนกลางบ้านอยู่ผมก็เดินไปเดินมองมันก็ไม่เห็นนะแต่ผมก็เชื่อว่าเด็กอ่ะมันมันสามารถสัมผัสได้ในขณะ ในช่วงจังหวะของของเวลานั้นน่ะ
แล้ว แล้วเขาเห็นเนี่ย เห็นแบบ หน้าตาชัดเจนไหมอะไรยังไงเขาไม่รู้จักเหรอ
รู้จักกันก็คือสมัยก่อนตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็เหมือนเขาล้อเล่นเขามาอย่างนี้กันทุกครั้งแหละแต่
อ๋อก็รู้จักนะ แล้วเขา
หลังจากการ
ได้ได้มาบอกไหมว่าเนี่ยเจอเนี่ยเจอคุณน้าคนเนี้ยได้บอกไหม
บอกมันก็มาบอกกับผมแล้วมันก็มันบอกว่ามันไม่กล้าเข้าไปในบ้านเขาเลยอย่างเงี้ย
โอ
แต่เขาไม่ได้มาไม่ได้มาแบบหน้าตาแบบน่ากลัวขนาดนั้นใช่ป่ะอาจารย์โชค
้ อืม
นั่นแหละเขาใส่ชุดสีขาวเหมือนชุดศีลน่ะ ประมาณนี้แหละ
แล้วกงเฉินได้ถามไหมว่าเห็นหน้าเขาเป็นไง มีความสุขไหมยิ้มไหมหรือว่าเสียใจหรือยังไง
หน้าเขายิ้ม หน้าเขายิ้มหน้าเขาไม่ทุกข์นะหน้าเขาก็ยิ้มประมาณนี้แหละฮะ
อืม
แป๊บหนึ่งลูกค้ามาอาจารย์โชค
ครับครับ โดยปกติถ้าเกิดคนฆ่าตัวตายเนี่ยที่เรารับรู้มาเนี่ย จะต้องไปทำซ้ำทำซ้ำอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะครบ กี่ครั้ง ตามอายุไข สมมุติว่าต้องตายอายุหกสิบ อยู่สี่สิบดันชิงฆ่าตัวตายก่อนก็ต้องผูกคออย่างนั้นซ้ำๆอีกยี่สิบปี อันนี้อันนี้เท่าเท่าที่ผมเคยฟังเขาพูดมานะ แต่ถ้าเกิด อันนี้ก็คิดมุมกลับแต่ถ้าเกิดไอ้ผูกปุ๊บแล้วอายุอายุไขบนโลกแค่นั้นพอดี สมมติอายุหกสิบผูกคอตายตอนหกสิบ เอาก็ไม่ต้องอยู่ทำต่อได้ไปต่อเลยเหรอได้ไปผุดไปเกิดเลยเหรอซึ่งพวกนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ อย่างที่บอกถ้ายังไม่บรรลุรู้ก็ยังไม่ไม่อยากจะพูดต่อนะ แล้วก็ยังไม่เคยถามประเด็นนี้กับใครด้วยนะ คุณกัลยาว่า จะวนเวียนตามอายุไขที่ยังขาดไปใช่ไหม คิดเหมือนกันไหม คุณกัลยาจะไม่ว่างนะครับผม
หลับนะ
น้องแตงโมว่าไง
โอเค
น้องแตงโมเงียบไปแล้ว
เออฟังอยู่ฟังอยู่ ไม่มีความคิดเห็นอะไรได้ ครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม
ถามวิชาถามวิชา
อืม
รายนั้นหลับไปนานแล้ว
ฟังบ้างไม่ฟังบ้างพี่ชอบ
ก็ ชาติที่แล้วคนคนนี้ที่ อากงเฉินเล่านี่น่าจะเคยคิดสั้นผูกคอตายชาตินี้ก็มาผูกคอตายอีกเป็นกรรมวิบากกรรมของเขาอ่ะ
เห็นเห็นเขาพูดว่าถ้า ถ้า จะวนเวียน ตัวตายอย่างนั้น เห็นว่า
ใช่จะ วนเวียนหลายภพชาติเลยจนกว่าจะ แล้ววิญญาณก็จะติด ไปไหนไม่ได้จะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เป็นไปได้เหรอว่า นี่ฮะ ความน้อยใจแค่นั้นจะทำให้คนฆ่าตัวตายได้มันต้องเยอะกว่านั้น
เป็นไปได้เพราะว่า
อืมจริงๆแค่ห้าหมื่นไม่
ความเครียดความเครียดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะ
แต่บาง
เงินร้อยอาจจะสำหรับคนจนก็เยอะ
แต่บางทีเขาก็อาจจะเครียด
แต่หาใช้ได้นะแค่นั้นนะ
แต่บางคน เขาไม่มีทางออกหา แต่บางคนเขาคิดว่าหาไม่ได้ไง ทิ้งเขา ดวงตกอ่ะ สั้นอาจเป็น ได้ จริงๆแล้วแค่ห้าหมื่นก็ไม่น่าจะคิดตายหรอก คุยกันคุยกันได้น่าจะคุยไง แต่เขาคงประเดประดังหลายๆเรื่องเราก็ไม่รู้เขาเนาะ
มันต้องมีเรื่องหลายเรื่อง
หลายเรื่องไม่ใช่หนี้สินอย่างเดียวมันต้องมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วย อย่างเดียวไม่น่าจะฆ่าตัวตายอะไรขนาดนั้น ทุกคนน่ะมีหนี้ทุกคนแหละหนี้มากหนี้น้อย คุณโชค หลับอีกแล้ว
อ่ะ กงเฉินหายไปนาน คิดว่าจบไลฟ์แต่เพียงนี้ก่อนละกันดีไหม สองชั่วโมงสิบเอ็ดเชิญคุณกัลยา
ก็จบไปก่อน